เฮ้ยพี่
ตามแล้ว
หนูอยากได้
อะไร อะไรอยากได้อยากได้อะไร
วูวูโอพี่หนูอยากได้วูโอ
อะไรคือบูโอ
เนี่ยวูโอ
อะไรล่ะบูโอเนี่ย
เฉพาะกิจกรรมพิเศษอ่ะพี่ไปที่ไอ้นี่ร้านค้า
อ่ะฮะ
ไปที่แพ็กเกจ
ไปที่ร้านค้าใช่ไหม
ใช่ไปพี่แพ็กเกจ
ร้าน ค้าแล้วก็ เฮ้ยตัวอะไรนะ
เนี่ยพี่เห็นไหมวูโออ่ะ
มันอ่านว่าอะไรนะ
วูโอ
มันอ่านว่าว้าว อ่านว่าว้าว
ว้าวต้องตัวโอตัวเดียวดิตอนแรกหนูก็จะอ่านว่าว้าวแต่ว่ามันตัวโอสองตัวไงมันก็เป็นโวโอไงแล้วมัน
เหรอ
มีวรรคด้วยพี่
มันมีวรรคด้วยเหรอ
ว้าวมันต้องไม่มีวรรคมันต้องตัวชนกันพี่เรียนภาษาอังกฤษมายังไงเนี่ย
มันอ่าน
ฮะ
มันอ่านว่าอะไรนะ
โวโอ ไม่อยากได้ต้องทำไงอ่ะ
อยากได้ต้องบัวโอก่อน
โอ วัวโอ วัวโอ
บัวโอ
อะไรอ่ะ
บัวโอวัสัน
ก็มันโวโอไม่ใช่เหรอ ก็เอาอย่างนี้นะหนูอ่ะเรียนภาษาอ่านมา
อ่ะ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  อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
W O
เออ
W
โวอ่ะโว
O W O
โอ โวรวมกันเป็น
W O
<laughs> หนูอยาก
มันไม่ใช่ตรงไหนอ่ะแล้วพี่ขำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ขาว
แล้วพี่ขำอยู่
หนูอยากซื้อหนูก็ซื้อดิกิจกรรมอ่ะ
มันเจอจากกิจกรรมยังไงอ่ะหนูอยากได้น้องวโออ่ะ
เนี่ยหนูต้องเติมเพชรก่อนหนูถึงจะได้โว
โอ้โห คือหนูต้องเติมกี่เพชรว่าหนูมี12เพชรหนูได้โวโอไหมพี่
1,700เพชรได้ชัวร์ๆเนาะเขาบอก
ได้โวโอเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
1,700เพชรเท่ากับกี่บาทอ่ะ
เติม600-700ก็ได้แล้ว
แต่หนูมี900แปลว่าหนูยังเหลืออีก200บาทใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เอาไว้ซื้อ ข้าวกะเพราหมูกรอบได้
ไม่หนูจะซื้อปลากระป๋องไว้ตุนได้จนถึงสิ้นเดือนมาม่าได้ประมาณ
<laughs>
เฮ้ยลังหนึ่งไม่ได้ว่ะหนูได้แพ็คหนึ่งมันประมาณ40 ถึง 50 บาทอะ แต่ว่าถ้าเราจะค้ารถมันก็จะตกห่อละ6 บาท
เออสรุปจะซื้อไปเนี่ยโบโอเนี่ย
อยากเชื่อ
อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
10 นาทีผ่านไป
ว้าว
หัวใหญ่น่ายิงมากเลยอะ
ว้าว
ชุดอะไรนะ
ว้าว
<laughs> ไหนลองรีวิวตัวนี้ซิว่ามันเป็นตัวอะไรอะ
ตัวว้าว
ตัวอะไรนะ
พี่เห็นตัวข้างๆหนูปะว้าวมันก็คือแม่ของปวดขี้พี่
มันเหมือนอะไรนะ
เหมือนปวดขี้
<laughs>
เหมือนปะแต่ว่าปวดขี้ดัดฟันเหล็กแต่หนูดัดฟันสี หนูจะแบบพลั้งกว่านิดหน่อยแต่ว่าปวดขี้เดี๋ยวพอโตก็จะพลั้งแบบหนู
ไอ้ปวดขี้นี่คือตอนเด็กใช่ไหม
ใช่
ส่วนหนูไอ้อะไรนะไอ้ตัวอะไร
ตอนเด็ก แต่เล็กจนโตโอแม่ถนอม
ไอ้อะไรนะโวอะไรนะ
โวโอ
โวนี่คือตอนโตเหรอ
ใช่นี่คือปวดขี้ตอนโตพอปวดขี้โตปุ๊บจะเป็นโวโอ
เอาคำเดียวสั้นๆเลยนะ
จ้ะ
ไม่น่าโตเลย
ทำไมอ่ะไม่สวยเหรอ
เอาอะไรไปดูว่าสวยวะเนี่ย
พี่ ดูดินอกจากหัวที่ใหญ่แล้วรองเท้าหนูอะเท่าหน้าพี่เลยอะ รองเท้าหนูเท่าหน้าพี่เลยพี่ดูดิ
แล้วทำไมต้องหมุนตัวด้วย หมุนตัวทำไม
ตูด เอานอนทำยั่งอะบัดนี้พี่มานี่พี่มานี่
หนูอยู่ไหน
พี่นี่ด้านหลังด้านหลังโอ้โหรวยโอ้โหรวย
อะไร โอ้โหด้วย
โว้รวยโว้รวย
โอ้ยได้ตั้ง10 บาทเนี่ย โอ้ยสุดยอดมากเลยโอ
ข้อบคุณซะ
ย ขอบคุณขอบคุณขอบคุณอะไรนะ
ว้าวโอ้
มันอ่านว่าโวลหรือเปล่า
มันเว้นวรรคอะพี่ไม่เคยเรียนเหรอถ้าสมมติว่ามันเป็นคำเดียวกันติดกันอ่ะมันถึงจะอ่านเป็นคำเดียวกันแต่อันนี้มันแยกอ่ะมันเว้นวรรคตรงคิ้วพี่เห็นปะ
แล้วมันอ่านว่าอะไร
โวโอ โวโอมาแล้วจ้าโวโอจะรันวงการใครก็ฆ่าโวโอไม่ได้
ไปครับอยากลงไหนกันครับลานกีเปล่า
ได้เฮ้ย พี่
อะไร
มีคนตายบนเครื่องบินเขาเกิดการแทงกันบนเครื่องบินเปล่าวะ
<laughs>
ยังไม่ทันลงเครื่องบินเขาเสียชีวิตแล้วอ่ะพี่ เขาแบบกลัวความสูงแล้วกัดลิ้นตัวเองตายอะไรอย่างเงี้ยป่ะ ดีนะหนูก้าวข้ามผ่านตรงนั้นมาแล้ว
ทำไมอ่ะ
หนูไม่กลัวความสูงแล้วพี่เพราะว่าหนูวัวโอ
เฮ้ย
หนูคือวัวโอแม่ของปวดขี้
เหนื่อยใจ ฉันต้องมาเจออะไรแบบ
หนูจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายปวดขี้ของหนู ไปปวดขี้ลูกรีบโตมาให้เหมือนแม่นะลูกนะ
<laughs> อย่าโตเลยปวดขี้เอ้ย
โอ้นี่มันวันของวัวโอจริงๆ
ทำไมอ่ะ
อยู่ๆก็ได้ VSS เลยพระเจ้าช่วยกล้วยกระมัง
กล้วยกระมังเลยเหรอ
หนูยิงถังทิ้งหนูยิงถังทิ้งหนูไม่ไผ ยิงวัวโอ โอมาแล้วจ้า
เฮ้ย
วัวโอมาแล้วจ้า เฮ้วัวโอกลับฟาร์มาสดีไหมนะ ก็ดีนะ
หนูจะตั้งหนูจะตั้งชื่อให้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ก็มันชื่องี้
ใช่เหรอหนูรู้ได้ไง
ก็มันเขียนอยู่ที่แว่นตาพี่เห็นไหมเนี่ย เด่นจ้าซะขนาดนี้พี่จะอ่านเป็นอะไรอ่ะ
ไหน
เนี่ยเด่นจ้ามันช่างจ้าซะเหลือเกิน
อ่านว่าอะไรวะ
วัวโอ
ไปเหอะไป พี่ถามว่าชื่อจริงๆของไอ้เซตเนี่ยมันไม่ได้เขียนไว้เลยเหรอว่ามันชื่ออะไร
มันเขียนแหละพี่แต่หนูไม่จำอยู่แล้วไง คือ
<laughs>
คิ้วมันเด่นนะขนาดนี้หนูควรจำอะไรอ่ะพี่
เขาเรียกคิ้วเลยนั่นน่ะ
ยู
ไหนคิว
พี่ แต่ว่าแพนด้าของพี่มันก้มหน้าก้มตาไปป่ะมันใช่ยิงยิงนี่นี่นี่ยิงยิงยิง
ทำไม มันแลดูเถื่อนจังเลย
เพราะว่าหนูคือวัวโอ วัวโอต้องเถื่อนพี่วัวโอจะเป็นคนปกติไม่ได้
ทำไมอ่ะ
พี่ดูดิมีการเจาะคิ้วด้วย
แล้วคาบอะไร
อ๋อเจาะจมูกพี่
จอกจมูกจอกคิ้วอะไรวะเนี่ยแล้วคาบอะไรอยู่อ่ะ
ว่าหนูเป็นวัวเหรอ มันคือวัวเหรอทำไมเจาะจมูกอ่ะ คือหนูเป็นวัวอย่างนี้เหรอ ปวดขี้เราคนละสายพันธุ์กันแล้วเราเลิกกัน หนูไม่ได้เป็นปวดขี้อ่ะพี่หนูเป็นวัว
ใช่เหรอ
ถ้าหนูเจาะจมูกไงไก่ปวดตดขโมยขอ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 ง
ไม่มีครับไม่มี
โอเควัวโอไปได้เพราะว่าวัวโอจะไม่ตาย
เฮ้ยใครยิง ใครยิง
ไหน ไหน
ใครยิงเก็บเสียงนั่นไง
ทำไมฮอโกหกพี่ล่ะ ไม่วัวโอจะไม่ตาย
โอ้ยบนโอ้ยเราเดินผ่านมาได้ยังไงข้างบนบนป้อม
โวมาแล้วโวมาแล้ว
ข้างบนป้อม
ป้อมไหนป้อมไหน
ป้อมข้างบนที่เราเดินมา
ขอให้พี่ได้บอกหนูว่าป้อมไหนหนูสามารถยิงเจาะเข้าไปในหน้าต่างเลยได้ป่ะพี่
มีคนลงรถก็มีลงรถก็มี
เอ๊ะ
ระวัง
หนูยิงเจาะเข้าไปในหน้าต่างหนู IQ 2,000พี่
คอนเทนเนอร์ก็มีนะยิงคอนเทนเนอร์ก่อนไหมฮัลโหล
พี่จัดการพี่จัดการเดี๋ยวหนูจัดการบนป้อมให้หนูจะล็อกไว้จะไม่ให้มันออกมา
ยิงได้ไหมทางนั้นยิงได้ไม่ยิงให้เราคอนเทนเนอร์เนี่ย
ไหนอะ
ทางนี้
คอนเทนเนอร์ไหนอะ
เย้ล้มไปแล้ว
ไหนแน่
เหลือบนป้อมเหลือบนป้อม
รอแป๊บนึงวอโอกำลังจะสอยบนป้อมสอยบนป้อม
บนป้อมแตกบนป้อมแตก
อ๋อเป็นเพราะว่าโอใช้ VSS ขู่มันนะเมื่อกี้บอกเลย หนูยิงมันผ่านหน้าต่างหลังคาไปพี่มันทะลุหัวหนูไปเลยเมื่อกี้
จริงเหรอ
เออ
กูถ้าไม่ได้โบโอนี่พี่
พี่แย่ หนูบอกเลยพี่ตาย
แย่เลยเหรอ พี่
ถ้าไม่ได้หนูพี่ตายไปแล้ว
ตายไปนานแล้วใช่ไหม
เออ
อูหนูสุดยอดมากเลยอ่ะ พี่บอกว่าเปลี่ยนหมวกได้ไหม
ทำไมอ่ะ
สีหมวกมันจี๊ดมากเลยอ่ะ
โธ่เราบูลลี่หมวกอ่ะ
<laughs>
หมวกสีเหลืองมันผิดอะไร โธ่เราบูลลี่อ่ะ
ใช่เหรอ
โอ้โมไม่ชอบโมไม่สบายใจเลยอ่ะบูลลี่หมวก
ไม่ สบายใจกับอะไร
หมวกออกจะน่ารักตัดสีชมพูแปลนขนาดนี้
<laughs>
ตูด
ไม่มีคนมันป้อมปะเนี่ย
เหมือนเห็นหัวอยู่
ตาผ่านไปเองหรือเปล่าเฮ้ย
ไม่ มีคนบนนี้
โดน150
โอ้
หมดยังหมดยัง
ยัง
หมดยัง แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ยเข้าไปไม่ได้
มันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างใน
ยังไม่หมดอีกเหรอ
มันอยู่ข้างใน
ไหนมันอยู่ตรงไหนมันตายหมดแล้ว
โว เยโวเยโวโวเย โวเยโวเยโวโวเย
วงบีบวงบีบ
โวเยโวเยโวโวเยโวเยโวเย
ทำ
จับจิ้งก็คือจิ้งจกทวนตอกโตก็คือตอกแก
เดี๋ยว มันไปรวมกันได้ยังไงวะเนี่ย
มันไม่ใช่เพลงเดียวกันเหรอ
มันคนละเพลงเดียวกัน
ตูด
ใครมีข้อศอกบ้างอ่ะจะตายแล้วนะ
ใครจะตายหนูไม่มียาเหรอ
หนูมีแต่ว่าหนูไม่มีข้อศอกแล้วหนูวิ่งเป็นเต่าพี่ โอ้ยตายแน่กู จอบ
ตอนเข้าไปตอนเข้าไปทำไมไม่ตอนเข้าไป หนูไม่ปั๊มยา โอ้ยหลังยิง หนูวิ่งเข้าวิ่งเข้าหนูวิ่งเข้า วิ่งเข้าแล้วทำไมกูตายแทนวะเนี่ย
โอ้จะไม่ตายโอ้จะต้องไม่ตาย
ทำไมกูตายแทนวะเนี่ย
ทำดีมาก โอ้จะต้องไม่ตายโอ้ จะต้องรอดเป็นผู้อยู่รอดเป็นผู้อยู่รอดเท่านั้น
ไม่น่าเป็นคนดีเลย
โอ้ยยิงไม่โดนเลยโอ้ยยิง
ลบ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 ปั๊มยาปั๊มยาไอ้มาช่วยข้างนอกหน่อยข้างในอะ หนูต้องวิ่งเข้าบ้านหนูหลบระเบิดหนูวิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้านวิ่งไปหาหนูวิ่งไปหา
ว้าวจะต้องไม่ตาย ว้าวจะต้องไม่ตายว้าวจะต้องไม่ตาย
ผมต้องไปตาย ต้องไปตายต้องไปตายวิ่งเข้าวงก่อนนะวิ่งเข้าวงก่อนมันมาแล้วออกไปหาเฮือออกไปหาเฮือออกไปหาเฮือก่อนออกไปหาปั๊มยา
ฉันสามารถทิ้งทุกคนได้ฉันสามารถทิ้งทุกคนได้อย่าไม่เป็นไรกัน
ปั๊มยา ไปวิ่งหาไปหา
วัวโอตาย วัวโอตาย โอ้ NPC ตัวดำก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยฝากความหวังไว้กับ NPC ตัวดำและก็เฮอริเคนนะคะจากวัวโอ
เรามีประโยชน์อะไรบ้างไหมเนี่ย
เพราะว่าหนูเป็นวัวโอเกมนี้เราจะได้ที่หนึ่งแน่นอน
มันไม่เกี่ยวเลยนะครับตัวนั้นน่ะ
เดี๋ยวพี่เพราะว่าสีชมพูไง สีชมพูเป็นสีแห่งความรักเพราะว่าความรักชนะทุกอย่าง
แต่ตายไปแล้วนะได้ข่าวอ่ะ อุ้ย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 ยังไง
โอ้ว้าว บาดเจ็บบาดเจ็บบาดเจ็บที่หลังบาดเจ็บที่หลังโดนยิงหลังดอก
ผมยิงหลังดอด้วย
ทุกคนอย่าให้โวโอเสีย ตายเปล่า
หมอทำอะไรเพื่อสังคมบ้าง
<laughs> คนตายก่อนไม่มีสิทธิ์พูดนะครับ
ช่วยใครล่ะครับจะตายน่ะ
<laughs> โอ้โหนี่มันแชมป์โปฮีกใช่ไหม
โปลิก โปลิกโว้ย
ใช่ใช่ NPC ตัวดำเราฝากความหวังไว้กับนาย สู้ต่อไปทาเคชิ คิดว่ามันอยู่หลังกำแพงแน่ๆเลยอ่ะ
ไป ไป ไป
เฮ้ยเอาไงดีเอาไงเอาจะไหนเอาจะไหนนั่นมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นมันอยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่ อยู่พี่โอ้ว้าวว้าวโอ้ว้าว
ต้องดูว่าวงมันจะบีบไปทางไหนมากกว่ากันอุ้ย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 
โอ้
อุ้ยยังไงอุ้ยยังไง
โอ้ ไม่
อุ้ยยังไง
โอ้ไม่โอ้ NPC ตัวดำโอ้ไม่
อุ้ยยังไง อุ้ยยังไง
อย่าฝากความหวังมาลง
อุ้ยยังไง
ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ลงคลิปทุกวันเวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไป